สวัสดีครับผมอาจารย์ Nut ChordTabs นะครับวันนี้ก็ จะมาแนะนำนะครับการเล่นท่อน solo เพลงเวลาเท่านั้นของ Bodyslam นะครับซึ่งเป็น ซิงเกิลใหม่นะครับเพลงนี้ก็อยู่ในคีย์ B หรือ G sharp minor นะครับเดี๋ยว จะมีการ tapping เข้ามาด้วยเดี๋ยวจะเป็นยังไงก็ลองมาเริ่มต้นดูกันเลยนะ เริ่มต้นจาก solo เนี่ยนะครับเราจะเล่นเป็นคู่ 8 ของ G sharp นะครับคู่ 8 ก็คือโน้ตตัวที่ 1 กับโน้ตตัวที่ 8 ซึ่งเป็นโน้ตตัวเดียวกันนะครับเล่นคู่ 8 ของสาย 4 กับสาย 2 ครับ สาย 4 เฟส 6 สาย 2 เฟส 9 นะครับ จากนั้นก็เล่นเมโลดี้ที่สาย 4 ครับ นะครับสไลด์ ต่อจากนั้นสไลด์สาย 5 นะครับแล้วลงเล่นสาย 3 ครับ สาย 5 มาเฟส 9 ครับ แล้วสาย 3 นะครับเฟส 6นะครับดูใหม่นะครับ ตรงนี้เป็นการ hammer on ครับ สาย 3 hammer on ลงมานะครับ ต่อจากนั้นจะเล่นเป็นคอร์ดนะครับ power chord นะครับอันนี้ก็จะเป็น power chord ของ B นะครับเล่นบนสาย 4 3 2 ครับ จากนั้นนะครับเราจะเล่นเมโลดี้เปลี่ยนเมโลดี้ตรงสาย 2 นะครับ นิ้วก้อยเนี่ยเราดีดนะครับแล้วก็สไลด์ไปที่เฟส 11 ครับจากเฟส 12 ไปเฟส 11 พอสไลด์ไปปุ๊บมาเล่นสาย 3 ครับ จากนั้นนะครับเราจะมาเล่นเป็น power chord ของ F sharp ครับแต่ว่าเราจะเล่นเป็น octave สูงครับตรงนี้นะครับ power chord ของ F sharp ซึ่งpower chord F sharp สาย 4 กับสาย 3 เนี่ยจริงก็เล่นแค่นี้นะครับจริงเล่นแค่นี้ได้แต่ว่าเราใส่โน้ตนี้เข้าไปอีกตัวหนึ่งก็คือโน้ต C sharp เนี่ย นะครับโน้ตเดียวกัน นะครับเพื่อความกว้างของเสียง นะครับสไลด์เข้ามาสไลด์สาย 4 เข้ามาแต่ต้องวางนิ้วให้ทันนิดหนึ่งนะครับ ตรงนี้เล่นเหมือนกันเลยนะครับแต่ว่าเราเลื่อนขยับมา1เสียงหรือ2ช่องนั่นเอง แล้วก็จบที่โน้ต B ครับ โอเคเดี๋ยวเริ่มจากช้าๆใหม่ให้ดูนะครับ อย่าลืมเขย่าสายด้วยนะครับเป็นเทคนิคพื้นฐานนะครับ จากนั้นก็สไลด์สาย4นะครับมาที่เฟตนะครับ16นะครับเราก็เล่นเป็น จะเรียกว่าเป็นคอร์ดก็ได้ครับตรงนี้นะครับคอร์ด B สาย4 3 2ก็เติมโน้ตนะครับตัว F sharp เข้าไป นะครับต่อจากตรงนี้นะครับเราจะมาเล่นสาย4นะครับสไลด์จากเฟส9ไป11ครับ เอาลงมาสาย2ครับ เป็นเฟส12กับ11นะครับเราดี12แล้ว pull off ไป11แล้วเล่นสาย4กับสาย3แล้วก็ต่อด้วย อันนี้จะเป็น pull off นะครับเราเล่น pull off นะครับเฟส9กับเฟส8นะครับ บนสาย3 pull off แล้วขึ้นไปสาย4แล้วกลิ้งนิ้วนะครับกลิ้งนิ้วกลางเนี่ยนะครับ ทำไมต้องกลิ้งนิ้วเพราะว่าถ้าเราไม่กลิ้งนิ้วเนี่ยเวลาเราเล่นนะครับเสียงมันจะไม่ต่อเนื่องกันถ้าสมมติผมไม่กลิ้งนิ้ว เห็นไหมครับ แต่ถ้าผมกลิ้งนิ้ว เสียงมันจะต่อเนื่องกันนะครับการกลิ้งนิ้วคือการหักข้อไม่ใช่การทาบนะครับ การหักข้อ แล้วก็สาย5ครับ สไลด์ ดีดแล้วค่อยสไลด์นะครับ แต่จริงๆสไลด์แค่รอบเดียวนะครับ แล้วอีกรอบหนึ่งจะเล่นเป็นคู่8แล้วสไลด์นะครับคู่8ของสาย3กับสาย5นะครับ fret นิ้วชี้ fret 9นะครับสาย5แล้วก็นิ้วก้อยนะครับ fret 11นะครับสาย3แล้วก็ต่อด้วยเมโลดี้ของสาย5กับสาย4ครับ นะครับตรงนี้ก็เป็นดีดแล้ว pull off แล้วก็ดีดทีสไลด์ ทีนี้ ไอ้พวก hammer on pull off สไลด์พวกนี้นะครับ ผมอยากจะให้ดูตาม tab เอานะครับเพราะว่าถ้าสอนละเอียดทีละตัวเนี่ยมันจะคลิปมันจะยาวไปนิดนึงนะครับยังไงก็ดูเปิด tab ประกอบตามด้วยแล้วกันนะครับอ่ะต่อเมื่อกี้ ท่อนต่อมานะครับที่เป็นท่อน tapping ที่หลายๆคนถามนะครับก็ เราจะ tapping นะครับ fret ที่16ครับ ส่วนมือซ้ายนะครับเราจะเล่น fret 11กับ9นะครับแต่ว่ามันจะ tapping เบิ้ลมือขวานะครับอย่างแบบนี้ครับ tapping 2ครั้งนะครับของแต่ละรอบแต่รอบแรกเราเล่นครั้งเดียวก่อน tapping ไปปุ๊บ pull off มาที่ตัวนิ้วนางแล้วนิ้วนาง pull off ไปนิ้วชี้ แล้ว tapping ลงมา2รอบ แล้วรอบสุดท้ายนะครับครั้งสุดท้ายก่อนที่เราจะเปลี่ยนไปสาย3เนี่ยก็ tapping ทีเดียว นะครับไม่ต้องเบิ้ล แล้วก็ ลงมานะครับสาย3นะครับสาย3เนี่ย tapping fret เดิมแต่ว่าเราจะเปลี่ยน fret ที่เล่นครับมาเป็น fret 11 กับ8ฮะ แต่ว่า tapping เหมือนกันรอบแรก tapping โน้ตเดียวครั้งเดียวรอบต่อไปก็2ครั้งแล้วก็รอบสุดท้าย tapping ครั้งเดียว แล้วก็ลงมานะครับสายล่างนะครับ fret 12 11 9นะครับ tapping fret เดิมนะครับแต่ว่าทีนี้จะเป็น pull off เป็น3โน้ตแล้ว เวลาเรา pull off นะครับเราก็พยายามเล่นโน้ตให้ชัดนิดนึงนะครับเพราะว่ากำลังนิ้วบางคนยังกำลังนิ้ว ไม่แข็งแรงนะครับเวลาเรา tapping ลงไปเนี่ย pull off เนี่ยมันจะทำให้เสียงไม่ชัดเจนนะครับ ช้าๆใหม่นะครับ แล้วก็เลื่อนนะครับมือซ้ายมาเป็น fret นะครับ12กับ14นะครับ tapping ก็มาเป็น fret ที่20นะครับ ไม่ใช่20ครับเป็น19ครับ แล้วจะมีการสไลด์นะครับสไลด์ มือขวาเวลา tapping นะครับแบบนี้ครับมันจะเป็นเสียงลูดเหมือนลูดสาย ง่ายๆคือให้เรา tap ลงไปแล้วก็ลูดสายครับ เห็นไหมครับลูดถอยหลัง นะครับ tap ลงไปแล้วก็ลูดนะครับลูดนิ้วออก ลักษณะนี้นะครับ เห็นไหมครับแต่ว่าต้องใช้ความเร็วนิดนึงนะครับ แล้วก็จบที่โน้ต เฟส19ครับสาย1นะฮะ ก็จะเป็นโน้ต B แล้วก็จะมีเมโลดี้ต่อนิดนึงนะครับเป็นเฟส19กับ18เป็น pull off ขึ้นมาสายบนนะครับเฟส19ดูไปนะครับ ประมาณนี้นะครับตรงนี้ก็ ไอ้ตรง tapping เนี่ยเราอาจจะต้องใช้เวลาฝึกนิดนึงนะครับสำหรับที่คนที่ยัง ไม่ได้ฝึก tapping มากนะครับเดี๋ยวผมจะช้าตั้งแต่แรกให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ประมาณนี้นะครับก็ยังไงอย่าลืมกด subscribe ช่องด้วยนะครับเพื่อไปติดตามคลิปใหม่ๆกันนะครับแล้วก็แท็บก็ดูจากลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับวันนี้ก็จะมา แนะนำการสอนเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันครับวันนี้มีเพียงแค่นี้สวัสดีครับ